สวัสดีครับ วันนี้รายการ young kids prototype เจอสองสาว แล้วก็เป็นลูกศิษย์ ครูต้นแบบแล้วก็เป็นเยาวชนครูต้นแบบที่ อยู่ในส่วนของ ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ ซี พี โอ เนี่ยนะครับที่ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางศูนย์ความช่วยเหลือดังนั้นนะวันนี้แบบเราก็มาคุยกันจริงๆแล้วชิวๆเนอะก็แบบ มีการพูดคุยกันมา ตั้งแต่เช้าว่า ได้เรียนด้วยแล้วทำงานด้วยนะมันก็เลยทำให้มันมีคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นมาก็คือ <laughs> เราก็อยากจะเราอยากจะถามในกลุ่มของน้องๆที่เขาเข้ามาในส่วนการพัฒนาครูต้นแบบหรือเยาวชนจริงๆแล้วอะ ถามแนะนำชื่อตัวเองหน่อยดิเออใครก็ได้ชื่อจริงชื่อเล่น
สวัสดีค่ะชื่อสุศรีมนต์กับเนียงค่ะชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิชาหากวีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุกค่ะ
ปาล์มกับนุเนื้อจะเป็นแบบว่าสองคนที่เขาเรียกว่าเออ เป็นบุคคลที่ alert มากทำอะไรก็คือแบบจะเป็นอะไรที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้ละลิกละลีอยู่ตลอดเวลานิ่งแล้วแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองจะโดนกดดันแล้วเราจะเห็น
นิ่งแล้วหายใจไม่ออก
นิ่งแล้วหายใจไม่ออกมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหแล้ววันนี้ก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะที่แบบเดินเข้ามาขายของเพราะจริงๆเพราะว่า จะบอกนิดนึงอ่ะไหนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่า เราเรียนที่ปัญญาภิวัฒน์เนี่ย ปัญญาภิวัฒน์เนี่ยนอกจากที่จะเรียนแล้วยังจะต้อง ลงร้านด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มี
ฝึกงานสามเดือนแล้วก็กลับไปเรียนสามเดือน
เนี่ยฝึกงานสามเดือนแล้วกลับไปเรียนสามเดือน
มันจะแบบแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ จะมีกลุ่ม A กับกลุ่ม B อย่างหนูอะอยู่กลุ่ม A ก็คือปฏิบัติก่อน แล้วค่อยกลับไปเรียน
อืม
แต่พอปาล์มอยู่กลุ่ม B ก็เรียนก่อน
เรียนก่อนแล้วก็มาทำงานก็สลับกันระหว่าง A กับ B
ใช่ค่ะ
อ่าคนไหนที่เรียนก็
แล้ว
เรียนคนไหนที่ลงร้านก็ลงร้านแต่พอกลุ่ม
ใช่ค่ะแต่ว่า
B ว่างก็กลับไปเรียน
ใช่ค่ะ หนูทำหนูทำพาร์ทไทม์
ถ้าถามด้วย
ทำเกินค่ะทำเกิน
<laughs> ก็รวยค่ะ <laughs> อยากรวย
เดี๋ยว สิ่งเดี๋ยวนะ สิ่งที่มันได้จาก การลงร้านไปเนี่ยอันดับแรกเลยแน่นอนก็คือที่เราเรียนมาจาก ความรู้ใช่ไหมได้มาอ่าที่เราลงร้านไปก็คือเซเว่นอ่ะก็คือ อ่าสาขาต่างๆอันนี้เราเลือกสาขาได้ไหมเนี่ยอืมก็คือ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนแรกเขาจะให้เราคัดมาก่อนสามที่ที่เราอยากอยากไป แล้วเขาก็จะเลือกความเหมาะสมแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านเราว่าใกล้ไหมไกลไหมสะดวกมาไหมอะไรอย่างนี้
อืม ก็คือว่า เครื่องบินบินผ่านปึ๊บ
เจาะให้เขาซื้อก่อนได้ไหมคะ
ปึ๊บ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 นี่ แม่ เนี่ยเวลา สัมภาษณ์สองสาวก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับก็คืออุปสรรค ไม่ว่าเครื่องบินไม่ว่าหมาเห่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ยเห็นคนสวยต่อดีกว่า เมื่อกี้กำลังพูดถึงเรื่องการลงร้าน ก็คือ ทฤษฎีที่เราเรียนไปตั้งแต่หลักสูตรเรากี่ปีเนี่ย
สามปีค่ะ
สามปีปีแรกเราทำอะไร
ปีแรกน่าจะ น่าของหนูน่าจะ เออ
รวมๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เนอะ ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่า เด็กในเด็กในกลุ่มของ young kids เองหรือเด็กที่เขาทำงาน พาร์ทไทม์แล้วยิ่งเด็กที่ทำงานในเซเว่นเนี่ย ซี พี โอ ได้ผลิตบุคลากรหรือเด็กเข้ามาเพื่อพัฒนารวมถึงการ ส่งเสริมด้านอาชีพ เราจะเห็นว่าปัญญาภิวัฒน์เอง ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายเนี่ยเขาผลักดันเด็กให้มีทั้งอาชีพแล้วก็เรื่องการศึกษาควบคู่กันซึ่งต้องตบมือให้เลยครับว่าเยี่ยมมากๆทางเด็กเองที่ลงไปในในร้านใช่ไหมเลือกก็เลือกก็คือโอเค เขาก็มองเห็นแล้วว่าเด็กอยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้เคียงกับบ้านใช่ไหมปาล์มอย่างอย่างบ้านปาล์มก็อยู่แถวแถวชุมชนไหนปุ๊บเขาก็จะเอาลงในชุมชนนั้นใกล้ๆ สิ่งที่ยากที่สุดของ การการทำงานเลยคือเรื่องอะไรสำหรับสำหรับการที่เราเป็นพนักงานเซเว่นเนี่ย
หนูว่าน่าจะเวลา
เวลา เวลามันเป็นอะไรอ่ะมันถึงยากคิดว่าตัวเองเวลาก็คือเริ่มต้นเวลาก็คือปกติเราไม่เคยใช้เวลาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบปกติไปโรงเรียนใช่ไหมหนูเขาไปก่อนแปดโมงอันนี้ก็ผัดเช้าเข้าก่อนหกโมงครึ่งอย่างเงี้ย
ปาล์มปาล์มว่าไงอะไรคือยากที่สุดอ่ะสำหรับการ การที่เรา มาทำงานด้วยและเรียนด้วยเนี่ย เออพูดดีเนอะ
แบ่งเวลาให้ถูกอะหนูก็ตื่นเช้าทุกวัน
ใช่หรือเปล่า
ตื่นเช้าทุกวัน ขัดแย้งกันละ <laughs> ไม่จริงๆใช่ก็คือความรับผิดชอบเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่ายิ่งทำงานใน ในเซเว่นเนี่ยหรือทำงานในส่วนของร้านที่เป็นสะดวกซื้อเนี่ย สำคัญที่สุดคือเวลามั้งใช่ไหม ถ้าเวลาไม่ตรงปุ๊บเขาเขาจะมีในในเซเว่นจะมีรู้สึกว่าจะมีผู้จัดการ ผู้จัดการไหนอธิบายคำว่าผู้จัดการหน่อยผู้จัดการมีหน้าที่อะไรบ้างเนี่ย ควบคุมทุกอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็จะคอยจัดว่าคนไหนหยุดวันไหนมาผัดไหนอะไรอย่างนี้
อ่า แล้ว
แล้วก็จะคอยส่งงาน อีกทีหนึ่งส่งงานพวกยอดขายอะไรต่าง
ต่างๆดังนั้นจะฝึกให้เด็กมี เขาเรียกอะไรนะมีความรับผิดชอบจริงป่ะ แต่จริงๆโหเซเว่นนี่คือทุกอย่างเลยเนอะมีระบบการจัดการครบถ้วนเลย รับทุกอย่าง ล่าสุดก็คือทุกอย่างที่เป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดเลย อะไรนะ ฝากเงิน
ๆได้
ฝากเงินก็ฝากที่เซเว่นได้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบเหมือนห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆดีๆนี่เองดังนั้นเด็กที่ทำงานและเรียนด้วยก็เลยมีความสามารถแล้วก็คิดได้ว่าควรที่จะจัดเรียงความสำคัญในชีวิตยังไงให้ให้ให้ความ ให้ความหมายหน่อยว่าเออจริงๆเด็กที่เรียนกับเด็กที่ เรียนธรรมดากับเด็กที่เรียนแล้วทำงานไปด้วยเนี่ย
หนูว่าก็ ถ้าเรียนแบบหนูก็คือเรียนด้วยทำงานด้วยอย่างนี้มันก็ได้ประสบการณ์ค่ะ
อืม แล้ว
แล้วก็
แล้วก็สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเอ่อ ทำให้เราเหมือนกับว่ามี มีความรับผิดชอบมีภูมิคุ้มกันมากกว่าคนอื่น
ค่ะ
จริงหรือเปล่าทันคนแล้วกันใช่ไหมเรารู้ว่าเออเพราะว่าบางทีเด็กในระบบที่เขาอยู่ในโรงเรียนเขาก็จะเรียนกับคุณครูประจำชั้นใช่ไหมแล้วก็มีครูที่ปรึกษามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มของเขาแต่ กลุ่มเด็กอย่างพวกเราเนี่ยก็คือเจอทั้งคนที่เป็นประชาชนทั่วไป จะรองรับอารมณ์ใช่ไหมรองรับอารมณ์แต่ละคนแต่ละคนเคยเคยเจอเคสอะไรที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
วีนสุดๆมาหาไหม
หนูหนูไม่เคยค่ะเพราะว่า
เราก็ต้องอดทนนะคะ
ใช่แล้วต้องอดทนเพราะว่า
เหรอ
เพราะว่าเราตอบโต้ไม่ได้
ใช่
อืม
ถ้าตอบโต้เราก็ใบเตือนมาเลยค่ะ
ใบเตือนใบเตือนคืออะไรใบเตือนคืออะไร
มันลอยมาแต่ไกล
ใบเตือนคือเวลาเราทำอะไรผิดผู้จัดการร้านก็จะให้มาค่ะ
อ๋อ
แบบอย่างสมมุติว่าหนูแต่งตัวไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยผู้จัดการก็จะให้ใบเตือนมาว่าแบบแต่งตัวให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า คือจะคือจะเหมือนกับว่าข้อกำหนดแล้วก็มีกฎเกณฑ์ใช่ไหมถ้าทำอะไรที่มันผิดแปลกกว่า ระเบียบของของเซเว่นเขาเขาก็จะมีใบเตือนมา อืมโอ้นี่สำคัญเลย แล้ว คิดยังไงเกี่ยวกับ ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาหรือเรียกง่ายๆก็คือเด็กที่ด้อยโอกาสที่ไม่มีโอกาสที่จะมาเรียน แต่สิ่งที่ต้องประคับประคองตัวเองคือเรื่อง
เวลาหนูว่าเวลา
เวลาใช่ไหมเรื่องเวลาการรับผิดชอบ
<laughs> แต่หนูมีความรับผิดชอบนะคะแต่ว่าแค่เวลาหนู
อืม
หนู
สำคัญที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่สำหรับหนูก็คือเวลาสำคัญสุดมาก
อืมถ้าเวลา ลงตัวกว่านี้มันน่าจะดีกว่านี้จริงป่ะคราวนี้เรามาพูดเออเรามาพูดถึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องเงินค่าตอบแทนจริงๆการทำงานมันก็ต้องมีเงินมีค่าตอบแทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กอย่างอย่างปาล์มอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุสิบหก
สิบหกเจ้า
หนูก็สิบหกเหมือนกัน
คนสวยก็สิบสิบหกเหมือนกันดังนั้นจะเห็นว่าสิบหก สิบเจ็ดก็อยู่ในห้วงยังถ้าเป็นเด็กในระบบคือยังยังต้องเรียนอยู่ชั้นประมาณม
ม
มสี่มห้าเห็นไหมแต่
สี่มห้า
น้องทั้งสองคน ไปทำงานแล้ว และเรียนควบคู่กันด้วย สิ่งที่ได้มาก็คือได้ทั้งประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่สังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีพร้อมความ แม้กระทั่งได้ยินข่าวหลากหลายเลยนะในเซเว่นบางทีก็เรื่องเรื่องความเสี่ยงภัยเห็นไหมความเสี่ยงภัยก็
เสี่ยงต่อโรคด้วยค่ะ
เสี่ยงต่อโรคอีกทั้งโควิด สิบเก้า เองแล้วก็ อาชญากรรมต่างๆเห็นไหมเออมันก็เราเราเข้ากะดึกด้วยไหม
ไม่ค่ะถ้าถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดเขาก็จะให้อยู่แค่เช้าเพราะว่า
น่าเป็นเป็นกฎหมายเด็กอ่าเป็นกฎหมายเด็ก
ห้าม ใช่ค่ะห้ามเกินหนึ่งทุ่ม
ห้ามเกินหนึ่งทุ่ม
ห้าม ห้ามทำงานเกินหนึ่งทุ่ม
อืมดังนั้นเราก็จะเข้าเช้าทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เออ มันก็เลยทำให้ save ความปลอดภัยเราส่วนหนึ่ง เราก็จะเห็นเด็กบางคนที่อยู่ในการทำงานทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยเนี่ยมีทั้งเด็กที่ มีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วก็เด็กที่ไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์เช่นบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็เข้ามาเรียนแล้วก็ได้ทำงานเป็นอาชีพเสริมรายได้ที่กำลังพูดถึงเรื่องรายได้สำหรับเราในความคิดของการทำงานและเรียนไปด้วยอย่างเงี้ย คิดว่ารายได้เพียงพอไหม
ถามว่าเพียงพอไหมมันก็
มันก็ใช่มันก็บางที
มันก็มันเป็นค่าใช้จ่ายค่ะเราทำงานได้มาเราก็ต้องจ่ายพวก
อืม
ค่าน้ำค่าไฟอย่างนี้บ้าง
อืม
บางคนเขาแบบมาทำงานไกลจากต่างจังหวัดเขาก็มีค่าห้อง
อืมมันก็ต้องค่าเช่าห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แบบบางคนมาจากต่างอำเภออย่างนี้เพื่อนหนู
ค่ากินค่าอยู่อีก
หลายคน ใช่ค่ะ
ใช่ไหม โดยปกติแล้ว
แต่ก็ มันก็ไม่ต้องลำบากพ่อแม่ส่งมาให้มาก
อืมเพราะเราก็ไม่ใช่ เอาง่ายๆก็คือเอ่อไม่ได้ร่ำรวยแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่ใช่มีฐานการเงินที่ดีใช่ไหมดังนั้นพออยู่ได้เคยคุยกับท่านผู้จัดการ
ค่ะก็พออยู่ได้
ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ท่านเคยบอกว่า เด็กหลายคนได้ไปต่อถึงปริญญาตรี
ใช่ค่ะปริญญาตรีก็มี
ซึ่งซึ่ง ซึ่งเรียนฟรีเลยนะ เออ ด้วยส่วนหนึ่งออกค่าใช้จ่ายด้วยส่วนหนึ่งประมาณนี้
ใช่ค่ะ
เห็นเด็กบางคนที่เข้าไปเรียนปริญญาตรีก็ถือว่าเป็นลูกหม้อของทางศูนย์ปัญญาภิวัฒน์เลยเป็นผู้จัดการหลายคนใช่ไหม ให้ความสำคัญไง
หนู
เรื่องการเรียน
หนูก็ พยายามทำงานที่อาจารย์ส่งเอ้ยสั่งมาให้เสร็จค่ะแบบพยายามทำให้เสร็จถ้าไม่เข้าใจไหนก็ทักไปถามอาจารย์
อืม อืม คาดหวังในอนาคตเรื่องการเรียนยังไง
หนูแค่เอาให้ ให้ไม่ติดศูนย์
ให้ไม่ติดศูนย์ให้ไม่ติด
<laughs>
ให้แค่จบค่ะ
ให้ให้แค่จบอืมให้
แต่ว่าไป หนูได้เกรดสี่นะอาจารย์หนูบอก
เอา อย่างนั้นถือว่าเก่งนะไม่ได้ธรรมดานะเนี่ย ก็ก็ก็เรียกว่าสามารถต่อยอดได้ไปถึงปริญญาตรีได้เลยไม่ไม่ อืมไม่ยากเลย ใช่
เกรดเฉลี่ยสะสมนะคะ
นี่เห็นไหมโชว์เกรดเฉลี่ยสะสมด้วยไม่ธรรมดา โหเห็นไหมฮะดังนั้นน่ะ สิ่งที่ เขาสามารถที่ไปต่อ การสร้างชีวิตให้กับ ตัวเองได้และครอบครัวในอนาคตเนี่ยรับรองได้ว่า มีเขาเรียกว่ามีฐานรากดีอยู่แล้วนะฮะคราวนี้ให้เราอยากจะถามนิดนึงอาจารย์อยากถามว่า ศูนย์ความช่วยเหลือเด็กหรือศูนย์การสร้างพัฒนาคุณครูและเด็กนอกระบบการศึกษา ของเทศบาลนครเนี่ยนะครับที่โรงเรียนเทศบาลห้าที่เรามีศูนย์อยู่เนี่ยแล้วรวมถึง Young Kids Six Plus ที่เราทำพัฒนาครูต้นแบบด้านอาชีพเนี่ย ในความคิดของปาล์มคิดว่า เป็นยังไงบ้าง
ก็
เจอเพื่อนหลากหลายมีกลุ่ม
ใช่ค่ะเจอคนมาก
เด็กสถานพินิจก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะศูนย์ฝึกก็มี
อืม
เขาได้มาเรียนรู้ร่วมกับเรา มันก็สนุกดีนะคะมัน มีความสุขด้ ด้วยค่ะเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
อืมมัน
ใช่
มันด้วยความที่ว่าหลากหลายหลากหลายกลุ่มเยาวชน
ใช่ค่ะเราได้มาเรียนรู้ด้วยกันได้รู้จักกัน
เด็ก
แค่เจอวันเดียวเราก็คิดถึงกันแล้วค่ะถ้าเราจาก
เออ ถ้ามุมมองว่าเราก็อยู่ในศูนย์ความช่วยเหลือเด็กหรือศูนย์ young kids เนี่ย เจอพี่ๆน้องๆในสถานพินิจ เรามีความรู้สึกไง
ก็ไม่อะไรค่ะเพราะว่า น่าจะ มาเพราะคล้ายๆกันเหตุผล
เหตุผลคล้ายๆกันก็คือความความได้โอกาสเป็นตัวตั้ง
ใช่
คราวนี้ สิ่งที่ ศูนย์เนี่ยได้ให้กับทางเด็กเยาวชนหรือกลุ่มต่างๆ ตัวอย่างของน้องสองคนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือเรียนด้วยทำงานด้วยการพัฒนาตัวเองอยากจะฝากอะไรถึง น้องๆในสถานพินิจน้องๆในชุมชนที่เขาเขาด้อยโอกาสเขาไม่มี เขาไม่มีโอกาสที่จะมานั่งตรงนี้หรือมาทำงานอย่างนี้อยากจะฝากอะไร
ก็ถ้าออกมาก็ขอให้ทำตัวดีๆค่ะแล้วก็เริ่มใหม่
ปาล์ม
ในการใช้ชีวิตใหม่
อืม
ก็กลับเข้ามาเรียนกับปัญญาภิวัฒน์ได้
อ่าปัญญาภิวัฒน์
ค่ะก็มาใช้ชีวิตร่วมกันกับปัญญาภิวัฒน์แล้วก็มาทำงานด้วยเรียนด้วยมีรายได้นะคะ
นะครับ อืม
ต่อเดือน
ใช่แล้วสำหรับเธอ
หนูก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อค่ะแล้วก็ออกมาก็เหมือนที่ปาล์มบอกก็เริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่
อืม
แล้วก็สามารถมาสมัครเรียนกับพวกหนูได้
ไม่ยากเนอะ
ใช่ค่ะไม่ค่าใช้จ่ายไม่เยอะด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็
ค่ะ
มีรายได้ด้วยค่ะ
ไม่ได้เอ่อเขาเรียกอะไรนะสังคมที่อยู่ในสถานพินิจหรือน้องๆที่อยู่ในศูนย์ฝึกเนี่ย ใช่แหละคือน้องที่เคยกระทำผิดมาก่อนแต่ว่าโอกาสใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขาจะผิดตลอดอ่ะ
ใช่ คนเราสามารถปรับตัวได้ค่ะ
ใช่ดังนั้นเราเรามีความรู้สึกว่า เอ่อบางคนที่รู้สึกปิดกั้นเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเอ่อเราวิงวอนว่าน่าจะเปิดโอกาสให้เขาใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะเลวร้ายไปหมดใช่ไหม
ถ้าเขาออกมาเราก็ต้องให้อภัยเขาไม่ใช่ว่าไปเหยียบย่ำเขาเหมือนเดิมค่ะคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ค่ะ
อืม ดังนั้นสิ่งไหนที่บางตัวเขาเองเขาเขาคงรู้แล้วแหละอยู่ข้างในเนี่ย
ใช่
พอออกมาเขาก็
อาจจะทำตัวใหม่
ใช่ทำตัวใหม่
ถ้าคนทำตัวไม่ดีก็จะกลับไปเหมือนเดิมค่ะ
อ่าดังนั้นสังสังคมก็จะลงโทษเขาเองใช่ไหมถ้าเขาทำตัวไม่ดีอย่างที่เคยบอกไปว่า
ใช่
เราอ่ะไม่ได้เป็นคน ลงโทษสังคมหรอก ตัวเราเองนี่แหละ ถูกต้องไหมนี่คือสิ่งที่สำคัญ เหนื่อยไหมกับงานและเรียนไปด้วย
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยค่ะ
มันขึ้นชื่อว่างานมันก็ต้องเหนื่อยหมดค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำฟรีเราก็แลกมากับรายได้
ห้องศูนย์ประสานงานการพัฒนาครูและเด็กนอกระบบการศึกษา ของ เทศบาลนคร young kids Six Plus ก็นี่แหละครับคือสองคนที่เป็น ต้นแบบนะครับแล้วก็ สร้างพื้นที่สร้างสรรค์แรงบันดาลใจให้กับน้องๆกลุ่มด้อยโอกาสรวมถึงน้องๆที่อยู่ในระบบ กระทรวงยุติธรรมน้องๆที่อยู่ในสถานพินิจศูนย์ฝึกเองที่กระทำผิดแล้วก็ในชุมชนที่เขาอาจจะยังไม่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเรียนและมีอาชีพอย่างนี้ได้ มันไม่ยากเลยใช่ไหม ก็ขอให้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องจิตใจหรือไปกับ ชีวิตไม่ท้อถอยยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องผ่าน
ทุกก้าวมันมีอุปสรรค
อืมไม่มีทางที่ถนนไม่มีโรยด้วยดอกกุหลาบใช่ไหมดังนั้นอย่างน้องสองคนนี้ก็ฝ่าฟันแล้วก็ได้เรียนเห็นไหมครับเกรดก็ดีทำงานก็ได้รายได้ด้วยสอดรับกัน
ใช่
ความเหนื่อยมันมีทุกคนอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจ อย่าง Kids Class เป็น ห้องหนึ่งที่ นำเด็กเยาวชนกลุ่มหลากหลายนะครับโดยเฉพาะภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันมานะครับพัฒนาเด็กเยาวชนสองคนนี้เป็นต้นแบบส่วนหนึ่งที่ทางศูนย์พัฒนา ครูและเด็กนอกระบบการศึกษา Young Kids Six Plus เนี่ย ก็ภาคภูมิใจนะครับที่เขาได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ต่อยอดในอนาคตเขาอาจจะเป็นผู้จัดการเซเว่น นะครับหรือ อาจจะเป็นคุณครูหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ใน ศูนย์การเรียนประจำพิวัตรก็ได้ในอนาคต อนาคตไม่ได้แน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดกับความแน่นอนคือความตั้งใจจริงไหมฮะครับโอเควันนี้เราทั้งสามคนกับน้องๆ ศูนย์การเรียนประจำพิวัตร และเซเว่น ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ